สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลโชค89ครับ มื้อนี้ก็มาหาแม่กายที่บ้านหนองบัวบานนะครับ เพิ่นก็ถูกหวยแทบทุกงวดก็ว่าได้ครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับเหตุผลที่มาตามตัวเลขของเพิ่นครับเชิญรับชมคลิปไปพร้อมๆผมเลยครับ
เฮามาหากูรูด้านตัวเลขนะครับ หรือว่าแม่ไก่ดวงเฮงนะครับลางคนก็เอื้อนว่า แม่ไก่โคตรเซียน <laughs> หมายถึง
อาดังหลายเพิ่นสิว่า
หมายถึงเซียนหวยเนาะครับพ่อพี่น้อง
เพิ่น
แม่กายนกร้องเป็นสัตว์
หมายถึงว่า บ่แม่นว่าจังซั่นจังซี่นี่แม่ไก่สิเป็นคนที่ถูกหวยแทบสิทุกงวดให้ว่าถึงทุกงวดก็ได้เนาะงวดใดที่
เยอะแยะ
ถูกขาดทุนถือว่าบ่ถูก งวดใดที่ถูกได้กำไรถือว่าถูก เพราะฉะนั้นมื้อนี้เฮาสิมาเว้ามาคุยกันกับแม่ไก่นะครับพ่อพี่น้องที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับสำหรับแม่ไก่ก็มีช่องเจ้าของอยู่นี่เนาะแม่เนาะ
จ้ะ มีช่องเจ้าของจ้ะขอฝากในเด้อจ้ะแอดมินทั้งหลาย FC ทั้งหลายก็ได้
ชื่อ
กายผ้ารวย
กายพารวยบ่แม่
ค่ะ
อืม
ตั้งกี่เปลี่ยนแม่อยู่ว่ามันบ่มันกระท่อนกระแท่น อันเพิ่นได้เปลี่ยนให้ใหม่ก็เลยว่ากายผ้ารวยว่าซั่น้
อืม โอ ครับครับ
จ้ะ
ให้ว่า ตั้งแต่ถือต่อๆกันมานี่ให้ว่า โดนปานใดแล้วแม่
โอ้ยโดนแล้วล่ะบ่มันมาบาสามงวดแต่โดนๆแต่อยู่บ้านจุมศรี
มีมาบ่ายอยู่ ครับ
หลังบ้านจุมศรี
โอ้หลังบ้านจุ่มสีเนาะให้ว่าถือมาตลอดถือมาตลอด
จ้ะ จ้ะ
แล้วบัดนี้ในส่วนนี้นี่แม่ไปเอาเลขมาแต่ไสแม่ไก่
เอาคู่หมองเทิง
เอาคู่หมอง
นกฮ้องเทิงฝันเทิงเอาน้ำเพิ่นแหน่
บ่ ถามมาซื้อเลขหลายตัวบ่ก็สิถือนี่มาลากจากใจบ่นะ
ลางเที่ยก็10กว่าตัวพุ่นแหล้วมัน
ปาดตัว
บวชมาบนล่างมันก็เป็น20ตัว
บ่
จ้ะ ลางเที่ยก็
อืม
6 7ตัวงวดนี้หกก็ได้7ตัว
มันมีได้เจ็ดตัวแล้ว
แม่น
อืม เอาบาดนี้เฮาก็สิมา พูดถึงท้าวความงวดที่แล้วซังก่อนเนาะ
จ้ะ
แม่กายได้เลขตัวใดมาเนี่ย ได้มาแต่ทางใดเนี่ยคือได้มาถือเลขถือสำนักใดงวดวันหนึ่งหั่น
งวดบางหนึ่งหันถือกสำนัก ปู่บ้าน นั่นกับพ่อใหญ่จำ
อืม
เพิ่นให้10เพิ่นให้35ซื้อ35บ่ได้ก็ซื้อ45 เด้
โอ้หมายถึงว่าเพิ่นให้เลขสามหามา
บาท แม่น
อ๋อก็เลยมาซื้อขึ้นซื้อลงก็เลยถือซะบ่
คือเรื่องลง
แม่นแล้วนกฮ้อง
อืม
94ก็มาเอา64นั่นเด้ มันก็ใกล้กันนั่นเด้
ครับผม
64กับ54นั่นเด้
โอ
ครับผม
้
บัดนี้ พญานาคมาขึ้นรถลูกชาย
ครับ
อืม
ที่แรก
เออเฮาเว้ากันอยู่ที่เนาะเรื่องพญานาคขึ้นรถเนาะแม่เนาะ
แม่นแม่นที่แรกไปบันดุง ไปบ้านดุงไปกราบไปไหว้ปู่ศรีสุโธแม่นบ่
ครับ
ไปเสี่ยงเซียมซีได้เลข5ตัวเดียวมา
ครับ
อืม
ไปถ่ายคลิปเพิ่น11นาที
อืม
มาเบิ่งอยู่เฮียนสิส่งบ่มีเกี้ยงมินลินื
อ ม
พญานาคได้นำมาขึ้นรถลูกชายรถลูกชาย62มันออก72เด้
โอ
อืม้ ก็สิขึ้นสิลง
72 กับ45เด้
บ่
เออ
บัดนี้ห้อยกาจ๋าเลยนำรถเพิ่น
ครับผม
ขึ้นรถ
ให้ว่าแต่ละงวดนี่
โอ้เลยขึ้น
แม่กายซื้อเลขหลายตัวบ่สาเหตุที่ถูก ทุกงวดทุกงวดเนี่ย ซื้อเลขหลายตัวบ่
มีงวดบ่ถูกน่ะซื้อหลาย
บ่ งวดซื้อหลายบ่ถูกจ้อย
แม่น
อืม
โอ้ซื้อหน่อยถูกเลย
ไก่ซื่อๆ
ก็โอ้
แม่น
ให้ว่าเป็นผู้ที่ วิเคราะห์ ด้านตัวเลขเป็นอย่างดีดิเขาสิสามารถถูกได้ซุงวดให้ว่าอีกแนวหนึ่งก็มาสัมผัสได้ว่าเฮามักตัวใดเป็นกรณีพิเศษที่ค่อยถูกเนาะ
แม่น
เออ
สิเว้าให้ฟังงวดนั้นงวดมันออก14กับ579แม่นบ่
เพราะ ครับ ครับ
ได้เต่าเพิ่นได้เต่าตัวหนึ่งมาได้ขอนำเพิ่นแล้วเดี๋ยวลงปล่อยนาเจ้าของ
ครับ
ปล่อยก็เลยขอแม่เต่าง้อยว่าซั่น
ครับ
ขอเลขขอเบอร์นี่เด้อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกินบ่ได้แล้วดิว่าซั่น
ครับ
เฒ่าแล้วขาก็เจ็บคันซั่นหนีไปนอกดิว่าซั่น
อืม
ครับ
ได้นายคันเซาปวดขา
อืม
สิไปนอกว่าซั่น
อืม
บาดนี้นั่งอยู่เบิดหนึ่งสิแม่นบ่ทันพอ10นาทีดอก
ครับ
นกก็มาฮ้อง42497ว่าซั่น
42497
มันออก597โอ้มันหาออก7มันออก579แม่นบ่
อืม ครับ
เก็บได้เลข3ตัวบัดนี้มานี่มาเว้าสู่หมู่ฟังไผก็มีผู้เอานำ9779 นะ
ครับ
ไปได้เลข14มา
ครับ
ได้14ได้55,000แม่นบ่
ครับ
อืม
14 ได้55,000
อืม ถ้าความมาตั้งแต่งวด14เนาะแต่ว่าหลังไปพุ่นก็ถือกันแซวซะ
แม่น แม่น
อืม
บาดนี้ งวดรุ่นมานี่อีกลงไปขออีก
ครับ
เพิ่นให้497เอ้า
อืม
ซั่น คือเลขตัวเก่าน้อบาดนี้อีพ่อเอ้ยว่าซั่น
ครับ
คือมาให้เลขตัวเก่าจั่งซี้น้อว่าซั่น มันมาออก972
อืม
เพิ่นบังตัว2
อืม
972
497เพิ่นให้
เพิ่นให้มา
เป็นสีครับ
นกน่ะนกให้
ครับครับนกโอ้นกมาฮ้อง
นกฮ้อง
ให้ว่า
497ฮ้องอยู่ 2 เที่ย
แม่ไก่นี่หมานแต่อยู่น้ำนกเนาะนกอยู่ไสเนาะเนาะสิไปฟังนำจักบาท
<laughs> เอ้างวดนั้นก็อยู่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็422นั่นเด้
ครับ
อืม
แม่นบ่
ครับ
ออกตรงๆมันบ่ได้ซื้อ
แม่นๆตัวงวด 422แม่นผมได้ทายทำอยู่
นั่นน่ะนี่ แม่น ก็ซื้อแต่ลอตเตอรี่มันบ่ได้เงินเด้มันบ่ออก
ครับ
ครับ
มันบ่ถูกทั้ง6ตัวนั่นเด้
อืม
บาดนี้ เลยลงไปนาอีก ไปขออีก
ครับ
เพิ่นให้497แม่นบ่มันออก
อืม โอ้มันออก
57โอ้มันออก5โอ้บ่แม่น
เจ็ด โอ้มันออก
มันออก972
972เออครับครับ
972
เพิ่นตัวตัวหนึ่ง เพิ่นตัวตัวท้าย
งวดนี้เด้อตอนนี้งวดนี้
ครับ
งวดนี้เพิ่นไปเอาที่มือเลขออกเขาสิไป
เด้ โอ
บ่
ดิ
้ครับครับ
มือเลขออกเขาสิไปขอ
โอ้มือเลขออกค่อยสิฮู้
แม่นยามมื้อเช้า
โอ้ครับครับ
แล้วป่านนี้ แม่กายได้ตัวใดมาฝากตอนพ่อพี่น้อง FC เฮางวดนี่
ไป
งวดวันที่16นี่ไป
จังว่าแต่ต่องวดพากันไป
อืม
ขออยู่จอมปลวกหน้าพี่น้องกันทางตู้หนู
อืม
บ่เคยถือกบ่จอนปวกนี่
เนี่ยใกล้ๆนี่ เคย
เคยถือกบ่
งวดไปเอาหน้ายายอินหันหมู่เอฟมินเพิ่นได้98แม่นบ่
98แม่น
ข้อยเห็น93
โอ
โอ้โอ้ย้มันคือกันเนาะ
งวดมันออก93นั่นน่ะ
เลขสามกับเลขแปดมันก็อาจสิคือกันเนาะ
8 กับ3 ตัวเดียวกันครับ
เออหมวดแอดมินเพิ่นว่า
เออ แม่นแม่นแม่นเออ
998แม่นบ่
มื้อนั้นไปเอาน้ำกันอยู่
นั่น
ไปมองเบิ่งเอามันเป็น98คือมันคืองามแท้
เออข้อยได้93 บัดนี้
บ่แม่นว่าเขียนไว้บ่
ข้อยได้ว่ากับยายอินเจ้าของนาเพิ่นว่า
ครับ
ครับ
อืม
ผู้เจ้าเห็น8อยู่ไสไปซื้อบอกข้อยดู
เออ เออ
ข้อยคือเห็นแต่93 ข้อยว่า
อื
เออ
ม
ข้อยยืนอยู่หัวคันได
นั่นนั่นเห็นบ่
ข้อยบ่ได้เว้าออกไปแรง
อืม
ข้อยย้านเพิ่นว่าข้อยขาดหมู่เพิ่น
ยันเพิ่นว่าแม่น
หมู่เพิ่นเห็น8เบิดซุคนเด้
ครับ
ข้อยเห็น3ผู้เดียว บัดนี้ ต่องวดงวดนี้แหละ
อืม
แต่ต่องวดได้ประมาณเลขออกประมาณได้3 4 5มื้อนี่แหละ
ครับ
เลยไปเอาจอมปลวกอีก จอมปลวกอยู่หน้าตู้หนู
ครับ
ใกล้ๆนี่แหละประมาณจัก2เซนนี่แหละไปนี่
โอ้
ไปได้75กับ543
75กับ 543ให้ว่างวดนี้ดิงวดวันที่ 16นี่ดิ
แม่ งวดนี้ซื้อแล้วเนี่ยซื้อฮอดใบลอตเตอรี่เนี่ย
งวดนี้
โอ้ซื้อไว้แล้วนั่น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 
นั่นน่ะเจ็ด
<laughs> ซื้อฮอดใบลอตเตอรี่
โอ้ 75กับ 543
อันตัวใดเนี่ยแม่เว้าดูตั้งแต่เว้ามานี่มีตัวใดเดี๋ยวผมสิเขียนบันทึกไว้เป็นหลักฐาน
เออเอานี่ล่ะ
75
เอา75นี่ล่ะครับ
75กับ 543
กับ 543
543
ครับเอาเลข
543กับ 75ครับพ่อพี่น้อง
อันนี้
FC ครับ
บาทนี้อยู่มาดิบัดนี้ไปเอาเลขมาแล้วคือมันมือเดียวกันก็บ่จัก
ครับ
มานั่งอยู่เตียงว่างหันมันบ่ เดี๋ยวมาดอกไม้ต้นนี้เบิ่งสิออกไปซี้เบิ่งเด้อแต่ว่า
ครับ
สิบ่เห็นดอกเป็นซี้ให้ คนเบิ่งซื่อๆเนี่ยใบไม้ใบเนี่ย
ครับ ครับ
ไล่กาจ๋าได้เลข6ตัว
โอ
6ก็บ่แม่น6แล้วก็7
้
8 9เลข9ตัวแต่ว่า
โอ้
ทีมวัก ทีมช่วง ที่วักไว้
บ่เห็นเป็นตัวใดบ่นี่แม่
227 591คันบ่แม่น1ก็แม่น7
ผู้ใดมาลอยเขียนไว้บัด
อุ้ย งามคักแต่ว่าให้เฮียนนี่ไปเบิ่งก็เห็นเฮียนนี่มาเบิ่งก็เห็นแต่ว่าลูกไผ่ข่อยมาเบิ่งบ่เห็นจักโต
อืม บ่เห็นจักตัว
แม่น
อ้าว
มีแต่ลายต้นดอกไม้ว่าซั่น
227 591
นี่ถ่ายรูปไว้อยู่นี่
ครับ
227 ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นวาสนาไผมันแม่
จักบัดนี้เดี๋ยว
มันเป็นเรื่องธรรมดา
225 โอ้บ่แม่น227
275
59
91
บ่1กับ7
บ่ 1กับ 7
เพราะว่าถ่ายรูปมันสิเป็น7 อยู่ในโทรศัพท์เป็น 7
ครับ ครับ
บ่1 กับ7เนาะครับ
อยู่ใบไม้สิเป็น1
โอ้ได้ฮอด6ตัวตัวนี้
แม่นบัดนี้ถิ่มช่วงนี้บัดนี้ ไปว่าอยู่ว่างนี่อีก151
151ห้วยๆเลข 151โอ้วันมันว่าสิคือปูนาคบ่แม่น
ถ่ายมัน
บ่แม่นบ่แม่น
ปูนาคก็
717
717
โอเค
เนาะ
อันนี้ 151 เนี่ย
เดี๋ยวมันคือกัน
เกิดมันคือ
นั่นอยู่ท้ายมันน่ะ
151 อ๋อลองเว้าไปดูหลายๆค่ายหลายๆหม่องที่ได้มาแล้วบัดนี้เฮาค่อยสิสรุปสู่ FC ฟังว่า แม่ไก่มักตัวใด
บาทนี้ พ่อจำเพิ่นก็ให้มาถือกัน57 แม่นบ่
อ๋อพอจำให้แล้ววันต่อไป
ให้แล้ว
อืม
ก็มี57มี51
ครับ สรุปแล้วเลขของแม่กายนะครับ เพิ่นก็ไปเอาที่จอมปลวกครับ ก็ได้เลข3ตัวเป็น543กับ75นะครับท่านผู้ชมครับ เราก็ เลข75กับ85นะครับ เลขแม่กายเพิ่นมักนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับเลข57กับ51เป็นเลขของพ่อจำแห่งดอนปูตานี่แหละครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับตัวเลขตัวเด็ดตัวดี ก็หาให้นะครับ อันนี้มงคลโชคให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ก็มาอยู่ที่หนองบัวบานนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเพื่อคอยแจ้งเตือนนะครับ จะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆใหม่ๆของทางช่องมงคลโชค 89 ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ชมรายการของผมจนจบครับ ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ไปก่อนละครับ